สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กันนี่มาเป็น เอฟ ซี ยายแดงจ้ะ มื้อนี้ยายแดงต้ม ต้มอะไรกันนะ ต้มไข่ ไอ้อะไรก็ อันต้มจืดเนาะค่ะเนาะ ยายแดงว่ากินข้าวดอกยายแดงกินข้าวละ อันนี้ฮ้อนๆอยู่ค่ะ ฮ้อนๆเห็นบ่ อายออกทวนๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ต้มต้มไก่ไอ้ต้มไข่ค่ะไข่แล้วก็เอาใส่อัน อะไรกันนะไอ้ เห็ดกับอัน หอมหัวใหญ่ค่ะอันนี้หอมหัวใหญ่เนาะค่ะเนาะอันนี้เห็ดค่ะ เห็ดนะ แล้วไก่แค่เทศพร้อมค่ะ อายออกทวนๆให้พี่น้องเบิ่งเลย ยายแดงอีตักกิน ตักใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้ากินถ้ากินบ่เบิดมันสิเป็น เงียนเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนๆเนาะค่ะ ฮ้อนค่ะฮ้อนอยู่เนี่ย ถ้าถ้ากินบ่เบิดมันนี่เป็น อันนี้เนาะจ้ะเนาะแบ่งกิน ยายแดงบ่กินข้าวเด้ ยายแดงกินต้มจืดเล่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายแดง แอบกินละ ยายแดงกินข้าวก่อน ทีนี้ ยายแดงอัน กลับมาบ้านได้มากินกินข้าวอยู่ บ้าน ยายค่ะ ต้มกินรองคอค่ะพี่น้อง พอดีอันอะไรก็น้าน้ำมันเย็นๆนะ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้หนาวจนนี่เด้อค่ะ บ่ได้หนาวจนสั่นเนาะค่ะเนาะ หนาวพอดีๆนี่นะ ไอ้แดงก็ได้บ่มีแนวเฮ็ด บ่มีแนวมากินนำพี่น้อง ก็ได้อันต้มไข่ได้เนาะค่ะเนาะ ไอ้แดงก็ว่าบาเนาะค่ะเนาะ อือฮึ พี่น้องมื้ออื่นอย่าลืมไปลอยกระทงเด้อจ้ะเด้อ บ้านยายแดงลอยกระทงเนาะค่ะเนาะ ลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองพอดีวันที่ มื้ออื่นพอดีเนาะค่ะเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดอันพฤศจิกาพอดีเนาะค่ะ มาลอยกระทงเด้อใครใครอยู่ไกลๆก็มาลอยเด้อจ้ะเด้อ ใครอยู่ไกลก็ส่งใจมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายแดงไปลอยเพีย ยายแดงไปลอยเพียพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็จ้าอีแดงเข้าไปลอยบ่ฮู้จ้ะ เพราะว่ายายแดงไปบงล้อ เฮ้ยบ่แม่นยายแดงอยู่ อันหลวงให้หลวงให้ พาโชคเนาะค่ะเนาะยายแดงไว้ แม่แป๊บไปลอยแล้วก็เอาลูกกระทงมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องฮอดหน้าหนาวแล้วพี่น้องดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อใส่เสื้ออุ่นๆใส่เสื้อตัวหนาๆ อย่าให้ร่างกาย อ่อนแอเนาะค่ะเนาะถ้ามันเราต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้เนาะค่ะเนาะไอ้ สิได้อบอุ่นจ้ะ จ้าเอาไว้ กินได้จักคำก่อนนะ จ้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้วันหน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าโอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงหน่อยด้วยจ้ายายแดงได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไป เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะขอให้พี่น้องขอให้ โชคดีมีชัย ปังๆกันทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนจ้าสวัสดีจ้า